ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
วันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เวลา 6 นาฬิกา ที่บริเวณหน้าอุทยานสวรรค์ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายสุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานจัดกิจกรรมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ภายใต้หัวข้อออกกำลังเป็นนิสัย ห่างไกลสโตรก โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมในกิจกรรม โดยกิจกรรมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ เป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงส่งเสริมสนับสนุนให้คนไทยทุกเพศทุกวัย ได้ออกกำลังกาย เสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรง และสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชน ในการดูแลป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ตลอดจนให้ประชาชนได้หันมาออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพของตนเองและคนในครอบครัวให้มากขึ้น โดยภายในกิจกรรมประกอบไปด้วย บูธนิทรรศการกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และการให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมอง พร้อมด้วยบูธนิทรรศการพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจด้านสุขภาพ นิทรรศการให้ความรู้เรื่องหลอดเลือดสมอง และกิจกรรมออกกำลังกาย เดินวิ่งปั่นจักรยาน โดยมีผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ ประเภทเดินระยะทาง 6.6 กิโลเมตร ประเภทวิ่งระยะทาง 9.9 กิโลเมตร และปั่นจักรยานระยะทาง 27.9 กิโลเมตร